เราฝึกภาวนาเพื่อจะให้เตรียมพร้อม ที่เรากำหนดลมหายใจไม่ใช่เฉพาะเวลานั่งหลับตา ต้องใช้เวลาเราไปไปไหนมาไหน แต่ตั้งอยู่ในความรู้สึกในร่างกายของเรา จะเอาเฉพาะเรื่องความรู้สึกของลมในจมูกมันจะเบาไป มันต้องมีอะไรที่หนักแน่นขึ้นมา ที่เป็นที่ตั้งของเรา เพราะกิเลสมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้เหตุการณ์ภายนอกมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเราไม่เตรียมพร้อมก็ใจก็ไหลไปตามเขา ไหลไปตาม นิสัยเดิมนิสัยเก่า เคยสร้างทุกข์ยังไงก็สร้างแบบนั้น แต่ถ้าหากว่าเรามีที่ตั้งใหม่ ที่ตั้งที่มั่นคง อะไรเกิดขึ้นมาแล้วก็ พอสู้ไหว เราไม่ไม่ใช่คนที่หมดท่า เพราะฉะนั้นพยายามเอาลมเนี่ยเป็นที่ตั้งของเราตลอดเวลา อะไรเกิดขึ้นมาแล้วก็ แก้ไขได้ทัน ถ้าเราเผลอไปก็ตั้งใหม่เผลอไปก็ตั้งใหม่ให้มันติดต่อไปเรื่อยๆเท่าที่จะทำได้ แต่นิสัยนี้มันจะค่อยเจริญขึ้นเจริญขึ้น จนเป็นที่ตั้งของเราจริงๆ